ใช่อันยังประกาศyamyeol official แล้วนะคะ ก็คือ หลังจากที่อุ้ย จะนอนแล้วไง หัวเหม่งเหม่งแล้ววันนี้ <coughs> หลังจากที่บ้านเบสประกาศผังออกแล้วใช่ไหม แล้วเราก็ดู หายากมาก คุณพี่คุณพี่ให้ลงแบบเออเลขออเดอร์เหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ โอ๊ย ก็เลยแบบอ่าเราอยู่โซนเพราะว่าสี่ร้อยเรากดไม่ทันใช่ปะรอบแรกอะ เราก็เลยเออพอเปิดวันที่หนึ่งใช่ไหมเราก็เลยกดให้มามีก่อนมามีก็เลยลำดับที่ขนาดโอนตอนสิบเอ็ดโมงสามนาทีนะสองนาทีอ่ะแล้วสามนาทีมันลงฟอร์มสำเร็จใช่ปะ ได้ที่ ห้าร้อยกว่าให้มามีแต่เยมก็สุดกำลังเยมแล้วค่ะมามี แล้วก็ของของเราเองอ่ะมันโซเอาใช่ป่ะเราก็ต้องรอบัตรหลุดก็คือแบบมีคนปั่นแหละเพราะว่าตอนบัตรมันไม่หมดใช่ป่ะมันก็แบบมันได้เพราะมันมัน เขามีเวลาให้สิบนาที ก็คือรอบัตรหลุดเราได้ตอนสิบเอ็ดโมงสิบห้า ก็เลยได้โซนทีอีกสามแถวสุดท้ายอ่ะ ลำดับที่เจ็ดร้อยกว่าโอ้ my god ไม่เป็นไรแขกเขาอยู่ในงานก็พอแล้วแล้วก็วันนี้ก็ อีกวันวันนี้ก็คือมาประกาศรายละเอียด เออแต่ยังไม่แต่ยังแจ้งไม่หมดรออีกสักครู่นะคะรอฉบับถัดไป เดี๋ยวจะมาอ่านรายละเอียดให้ฟังสักครู่นะจ๊ะ เมมก็จะเต็มแล้ว เอ่อ ภาษาอังกฤษไม่อ่านอ่านไม่ออก <laughs> ประกาศเพิ่มเติม Let's go together with Bill วันเกิดนะคะ เอ่อไม่จำกัดเลนขนาดเลนชนิดกล้องภายในงานแต่สามารถนำค่ะแต่ไม่สามารถนำขาตั้งกล้องหรือไม้เซลฟี่เข้าไปในหอได้เพราะว่ามันจะบังคนอื่นเนาะแต่กล้องถือเอาเองหนักๆอ่ะใครอยาก ใครรวยก็ถือเอาค่ะ ไม่อนุญาตนำอาหารและแก้วน้ำเข้าไปในหอ โอเค สำหรับในงานครั้งนี้ไม่มีถ่ายทอดสด แต่จะลงคลิป บันทึกกิจกรรมภายในย้อนหลังในทาง YouTube เหมือนเดิมเหมือนปีที่แล้ว ขออยู่ในแบบปีที่แล้วขออยู่ช็อตเหมือนปีที่แล้วอะอยากได้ ผู้ร่วมงานจะต้องใส่ wristband ตลอดเวลาภายในงานหากพบท่านใดไม่ปฏิบัติตามขอสงวนสิทธิ์เข้างานทุกกรณี ในมีไฮบายค่ะตบมือให้ ซี อี โอ ค่ะแต่อยากได้ไฮทัชมันแค่แปดร้อยคนเองแปดร้อยเก้าร้อยคนเองพี่บิวไฮทัชไม่ได้หรอก เสียใจนะไฮบายไฮบายก็ยังดีแหละโอเคไม่เป็นไร ในช่วงไฮบายระหว่างเธอสามารถถ่ายคลิปได้แต่ไม่อนุญาตให้พูดคุยเซลฟี่หรือให้ของขวัญจดหมายสัมผัสโดยเด็ดขาดถ้าไม่ตามกฎ เจ้าหน้าที่จะปฏิบัติตามหน้าที่นะคะ ขอนิดนึงขอคุยนิดนึงขอสักคำนึงขออวยพรพี่บิวได้ไหม ได้ไหมล่ะ สำหรับผู้ที่ไม่ได้เข้างานสามารถเข้ารวมพลมีรวมพลหลังจบงานนะคะ เราจะแจกบัตรคิวตอนบ่ายโมงเป็นต้นไปบริเวณชั้นสี่และต่อแถวเข้างานในเวลาห้าโมงสี่สิบนาฬิกาเวลารวมพลประมาณสิบนาทีหลังจบกิจกรรมไฮบายก็คือ ให้พวกเราไฮบายก่อนใช่ปะคนในงานแล้วก็ พอเสร็จแล้วก็เอ่อคนที่รวมพลก็เข้ามาในหอเหมือนตอนแฟนสาย โอ้ยทำไมเป็นไข้ตอนกลางคืนก็ไม่รู้ สำหรับผู้ต้องการรับตุ๊กตา ก็คือเบบี้บับเบลนะ สามารถแจ้งอีเมลที่สั่งซื้อได้แต่นี่คือแบบ หลังจบงานแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า บ้านเป็ดเขาบอกว่าจะส่ง <coughs> เริ่มจะส่งหลังจบงานก็คือสามสิบใช่ไหม พอจบงานวันเกิดก็น่าจะส่งได้เลยแหละ ไม่เป็นไรเราได้ เพราะว่าถือเออของเซ็ตที่มันซื้อกับบัตรมันก็เยอะแล้ว อย่าให้ถือตุ๊กตาอีกเลย สำหรับผู้ต้องการรับของ donate สามารถแจ้งชื่อพร้อมเอกสารที่ตรงกับ ฟอร์มได้เลย เอกสารทั้งหมดสามารถใช้เป็น digital file ได้นะคะ แล้วก็รายละเอียดจะบอกอีกทีหนึ่งฉบับเดิม ก็คือแบบโอเคก็คิดเรายังตอนรวมพลเราก็ยังได้เหมือนเดิมเหมือนตอน fansign ก็คือแบบให้หลังเข้างานมา สิบนาทีมันมีค่ามากนะ แต่ก็มีเรื่องแบบ เหยียดนิดนึงก็คือหน้าหมันไส้มากไม่อยากพูดถึงไม่พูดถึงดีกว่า ไม่มีตังค์แล้วมันทำไม ไปรวมพลแล้วมันไม่ใช่แฟนคลับหรือไง เห็นแล้วหมันไส้ keep look หน่อยแยม keep look เห็นแล้วแบบอือหืออย่างเงี้ย หมันเขี้ยว โอเค น่าจะแห้งแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบกัน มันแห้งไม่สนิทหรอกเพราะมันใช้เวลานานมากเพราะมันใหญ่ นี่ก็คือแบบใส่หัวได้เลยแบบมอง มองคนนั้น โอ้ย เนี่ยพอเวลาโรยแล้วมันก็หลุด โอ้โหจึ้งมาก พี่บีคะ ร้องใหญ่มากพี่บี เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวขออภัยถ้ามันใหญ่มากอะ ร้องใหญ่มากจริงๆ My God วิมอไซค์พี่บิวดิดูดิ เราทำผิดเราเอาเราเอาพี่บิวหัวดุ่งมาใส่ด้วย ตัดละตัดละอะไร โอ้โหมันใช้ลำบากอยู่นะ แต่ไม่เป็นไรแหละ พี่บิวก็พี่บิวก็คงไม่ใช่หรอกเพราะมันใหญ่ไป คุณนา จึงอยู่นะจึงอยู่นะอันนี้ของเรา อันนี้ของเราเอง อันนี้ของพี่บี อันนี้ของพี่บิว น่ารักเปล่า น่ารักแหละ อันนี้ของเรา อย่าโดด ทำไมทำอย่างนี้ล่ะ ทำไมน้อยใจเหรอเราอ่ะ อันนี้ของพี่บิว คุณพี่ พูดชา น่ารักเนอะจริงๆอ่ะเราอยากเราอยากได้มันเทิร์นสูงกว่านี้แต่มันไม่แต่มันแก้ไม่ได้แล้วไม่เป็นไร ตารางน่ารักเนอะ ของพี่บีเป็นครีนไงครีน โอเค เดี๋ยวจะได้ประกอบเอาไส้ยาดมใส่เข้าไปแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวทำ giveaway ต่อ แล้วก็อันนี้สั่งมาเพิ่มเพราะว่า ตัวแปะน้องมันไม่พอไง ก็เลยแบบที่จะทำให้แบบคนรอบตัวพี่บิวอย่างเงี้ย น้องไม่พอไง ก็เลยต้องสั่งมาใหม่ ก็เลยต้องสั่งอีกรอบนึง อย่ารุนแรงได้ไหม เขาบอกไม่มีไม้อุ้ยสีชมพูน่ารักเนาะ เราสั่งสีชมพูสีเหลืองสีฟ้ามา เราสั่งสีซากุระ เพราะว่าสีมันหมดอีกแล้วเหมือนเดิม แล้วก็พีช พีชพาร์ท แล้วก็ทะเลอ่อน ไข่มุกไข่มุกเหมือนเดิม อ้าว อ๋อ อ๋อ มี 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 โอเค เดี๋ยวจะแต่งต่อแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาจะสี่ทุ่มแล้ว แต่งอีกสักได้สักอันสองอันก็ไม่เห็นเป็นไร โอเค เดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมของงานจะมาอีกรอบนึง แล้วก็จะมาแบบ final ทุกอย่างเรียบร้อย ตามนั้น โอเค ค่ะบุย ควีนลีควีนลีควีนลี พูดถอพูดถอพูดถอ โอเค แล้วก็มีบูธเดี๋ยวจะรอดูเปิดตูเปิดตัวบัตร ที่ปัดแก้มของพี่บี เป็นแบบลุก โอเคบุย ฮ่าได้แล้ว อันนี้ของพี่ก้อยของพี่ดีม ของพี่จูนของพี่ทรายของพี่เจนเสร็จแล้วแล้วของพี่ผู้จัดการ สู้ๆเรา เย่เสร็จแล้ว นอนได้เที่ยงคืน เดจูก็คือเสร็จแล้วหลังจากเมื่อคืนทำไปแล้ววันนี้ก็ สี่ทุ่มอีกเหมือนเดิม เพิ่งได้ว่างมาถ่ายคลิปก็เลยแบบ โอเคแล้วน่าจะแห้งแล้ว หรือเปล่าวันหนึ่งมันคงยังมันยังไม่แห้งแหละแต่ว่ามัน มันสามารถ ประกอบร่างได้แล้ว น้องยังไม่เนี่ยพอติดเลยนะ น้องอย่าล่วงสิ มันจะโล่งๆนะน้องอย่าล่วง อีน้องน่ารักเปล่าน่ารักอันนี้ของพี่จูน อันนี้ของพี่ผู้จัดการ เออล่วงให้หมดเลย เห็นป้าน้องก็น่ารัก อันนี้ของพี่ดีมกับพี่ก้อย mini size mini น่ารักออกโอเค เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยว รีวิวทีเดียวเลยแล้วกันก็คือเวลามันจะหมดแล้วด้วย โอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าวันนี้มันแห้งแหละสองวัน เดี๋ยวทำของเอ่อน้องที่รู้จักก่อนน้องมันอยากได้ มันเห็นหลายคลิปแล้วมันก็เลยแบบ <laughs> ทำให้หนูหน่อยโอเคค่ะ จนวันตอนวันนี้คือวันที่เอ่อ ยี่สิบเจ็ดแล้ว รายละเอียดก็ยังไม่มีเพิ่มเติมก็มีเท่าที่มีเลย ผังแล้วก็ ยังไม่มีเวลาลงทะเบียนอะไรเดี๋ยวรออีกทีแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ เหลือเวลาห้าวันแล้วค่ะก็คือรูปน่ารักมากเลยรูปนี้โอ้ยหล่ออ่ะ โอเค ไปทำงานต่อแล้ว เพราะว่าน้องยังไม่เสร็จคลิปบงเยอะเบโอเคเรื่อยๆบุยคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันบ๊ายบาย